ข่อย
เอาข่อยพะนะ จั่งได๋จั่งว่าข่อย เจ้าตัวนั่น
เนี่ย
พี่นะข่อยน่ะ
โอ้ย
จะมาหลงข่อยเด้
เป็นบ้าจั่งได๋จั่งมาหลงข่อย
เจ้านั่นน่ะหลงข่อย
อันนี้เจ้าพี่ข่อย
เอาเจ้าจริง
นั่น
เอาเจ้าคือซิ่นขาดแท้
<laughs> บ่ขาดจะว่าจั่งได๋ผัวยัน
เอาข่อยคือเป็นผู้จั่งซี่บาดนี้
โอ้ย อย่ามันนั่นเนาะ มาแต่บ้านไหนล่ะ
มาแต่บ้านท่าลาดนี่
<laughs> กะสิแม่นอยู่ดอก เหลียวเบิ่งหน้าเจ้าว่ามันขี้ตมลาด โอ้ แถวบ้านท่าลาดเดหน้าเป็นจั่งซี่ติ
โอ้ย เป็นตะคุ้มวัดเหรอ
คุ้มโรงเรียนเป็นจั่งใด
คุ้มโรงเรียนลาดคักกว่านี้
มาหลายบ่พี่น้องบ้านท่าลาด
โอ้ย บ่หลายจั่งใด มามื้อนี้ 10 รถพุ้นเด้อ
รถปิกอัพ
รถจักรยาน ว้าว ว่าจั่นย่านบ่มีหม่องนั่ง งานคอนเสิร์ต M150 ผู้ใดเขาก็อยากมา
โอ้ย บ่ว่าแล้ว โอ้ ขี่จักรยาน
อุ้ย ก็ขี่จักรยานเรามานั่น
ขี่ดีบ่
โอ้ย คันบ่ดีเขาบ่ขี่มาดอก
ดีส่ำไหนอยู่
ว้าย โดยเฉพาะจักรยานคันข่อยขี่นั่นเด้อ
เออ
จังซี่เลย
โอ้ มันเป็นเสียหมอบ
ทั้งเสียหมอบ ทั้งบ่มีอาน
เอาเจ้านั่งยังไงบัด
เอากะนั่งหม่องเหล็กโกโดมันนั่นดิ
อยู่ไสอยู่นี่
โอ้ย ถอดอานออกมันสิเห็นโลดดอก นี่ลักษณะมันสิเป็นจังซี่ สิยาวกว่านี้แหน่จักหน่อยทนตัว
ปาด มันเป็นตาตกใจแต่ยามนั่ง
ว้าย บ่ต้องห่วงดอก ขี่ดีๆ นะวะ
นั่งจังไดบัด
เอาข่อยกะสองมือกำแฮน
กำแฮน
ก้าวขาขึ้น
เออ
สุกกับโลดตัว
พอดีบ่
ก็พอดีกับหม่องนั่งหั่นล่ะ
ที่
ข่อยก็เลยขี่ไปนำทางบัด
เออ
ตันแลน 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 แต่
เออ
แต่ว่ามาฮอดหนทางอะ หลุมบักใหญ่หนึ่งเติงเริงอยู่นั่นบัด
ซุมื้อนี่รถบรรทุกมันหลายเลยหลุมใหญ่
หั่นล่ะ ข่อยก็เลยว่าสิหลบหลุมซั่นดอก
หลบหลุม
เออ เอียงไปจักหน่อยหนึ่ง บ่ทันโดนมอเตอร์ไซค์บักอันนั้นขี่ไวไว
ที่
แก้เสื้อขี่ซ้ำได้ยัง
ต้องเมาอย่างแน่นอนหมอ
เมานั่นแหละมันสิตำข่อยแหม
เออ
ข่อยก็หลบมอเตอร์ไซค์
หลบมอเตอร์ไซค์
หนีบ่มุมหลุมบาดนี้ ตกหลุมดังพัวโลด
โอ้
โอ้ ข่อยก็ลงรถโลดแล้วล่ะ
ลงรถเลย
ซี้หน้าหลุมเลย
เจ้าด่ามัน
ข่อยก็ฝากไว้ก่อนนะ ขากลับเจอกัน ข่อยว่าจังซี่อะ ข่อยก็ขึ้นขี่คือเก่าบาด
ขึ้นขี่อีก
ขี่ไปคือเก่าหั่นน่ะจันแลน
โอ้
จันแลน จันแลน แต่ตะแลน ตะแลน แต่ตะแลน จันแลน ว่าจะเหลียวไปทางหน้าพุ้นน่ะ เจ็ดแปดหลุมเรียงกันอยู่บาดนี่
บาดนี้เจ้าหักหลบทันที
ข่อยเล็งใส่เลยแล้วข่อย
โอ้ย
มึงอย่าพาวง่ายนะ ซั่นดอก ว่าจะไปฮอดไหม
เป็นจังได๋ล่ะยาย
ตึกตัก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 
โอ้ย ผู้เฒ่าท่าลาดหามีแฮงย้อนหลุม
โอ้ย เมีย
ของส่ำนี้มันสิหายากหาซ่า
เอาไทบ้านหน้าเหมียงไห้เฮ็ดหยังบาด เจ้าไห้หาตาแตกซะบ่
ข่อยย้านนม
นมไผล่ะ
นมเจ้า
ใส่ เอา ข่อยบ่ได้ใส่เสื้อในซั่นติ
ใส่ซะติ เพราะว่ามันถุงหม่ำ
ป๊าด ข่อยฟ้าวหลาย โอ้ จะเป็นสาวคือเป็นตาเบิ่งอยู่วะ
เอ้า นมมัน นมไทบ้านท่าลาดเป็นจังซี่ติ
ห่วย เจ้า ปอยฝ้าย
โอ้
หาทางทองมาบายนกหมาตาแตก
อุ๊ย ยังว่าพี่ปอยฝ้ายไปยังไงอยู่ ว้าย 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 ว้าย
เป็นหยังอะบัดนี้
ป๊าด ข่อยลืมเบิ่ง
แม่นหยัง
ป๊าด เจ้า หน้าเจ้าคือแผลใหญ่แท้
โอ้ย มันบาด
มันเป็นหยังบาดล่ะ
เขาตีข่อยอยู่นี่
ตีอยู่ไส
อยู่หน้าเวทีนี่ว่าหว่าง 4-5 โมงแลงนี่ล่ะ
เอ้า
หว่างฝนตกรินน่ะ
สิตายติ จะมาตีกันอยู่หน้าฮ้านนี่
เอาหน้ากันปูสาดเนาะ
เขาตีเจ้าอะ
เออ
ไทบ้านไหนล่ะตี
บ้านสร้างคุย
โอ้
ข่อยจำฮอดหน้ามันได้ ฮู้จักฮอดมันอยู่คุ้มใด
มันอยู่คุ้มใด
คุ้มโรงเรียน
ไทบ้านสร้างคุย คุ้มโรงเรียน
เออ ข่อยก็บ่นั่งแล้ว บัดนี้ได้สาดแล้วข่อยก็ย่างเอาไปไว้ใต้ตารางโรงเรียน
เออ
ได้โอกาสยามมื้อแลงขึ้นเทิงเวทีเลยบาด
มากับไผบาด
มากับหลานฉันเด้
หลานเจ้าชื่อว่าจังได๋
มอด
ชื่อคน
ชื่อคนแหละ ไม่ใช่ชื่อสัตว์ คำเดียวสั้นๆ มอด
มอด
จ้า
นามสกุล
มืดมิด หลงกันหว่างอันเนี่ย หว่างหัวค่ำนี่
ป๊าดติโท
แม่นบ่ล่ะ มาจากไสนี่ของขวัญนั่น
ร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ดบ่ โอ้ย ตู้ไผตู้มันเด้อวะ
โอ้ย
เอา โตไผโตมันจังได๋ ข่อยคือบ่ได้ยินเสียงหยังซั่น
จักแล้ว ข่อยได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่แหม
อันต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต้องเป็นนาฬิกาปลุก
แม่น คันบ่ซั่นก็เป็นของฝากเล็กๆ น้อยๆ
เออ กำลังใจจากพี่จากน้อง ตัวนี้เพิ่นมอบมาให้
คันของใหญ่เพิ่นสิใส่สอบมา
คันเป็นก้อนเพิ่นสิทุบใส่แก้มคน
เป็นก้อนนี่ทุบแบบนี้นี่
เออ
ค่ะ
เอา เอิ้นหาหลานซะก่อน
เออ หลานฉันเสียเด้ ฮะ
โอ้ย
เป็นหยังเดียวนี่
โอ้ย อันนั้นมันควายเอิ้นหาลูก
เอา มันใส่นำกันบ่ได้
บ่
บ่
เอิ้นชื่อนั่นน่ะ
เอิ้นชื่อมัน
มอด
เออ
มอด
ยาย เจ้าอย่านึ่งปานนั้น
มอด เห็นแม่ใหญ่บ่ล่ะ คันเห็นก็มาหาแม่ใหญ่เทิงเวทีพี้เด้อ ฮะ เอา
สะพายกระเป๋าเข้ากรุงตามหาแฟนอ้าย คิดฮอดเจ้าหลายหลาย ที่อยู่ให้ไว้พร้อมด้วยเบอร์โทร เธอเช่าห้องอยู่รายเดือนเป็นตึกคอนโด พอได้มาพบคนโก้ อ้ายผู้โลโล อยากอายเจ้าของ
ยาย เจ้าอยู่ไส ผู้ใดเห็นยายข่อยบ่
มอด มึงจ่ออยู่แผ่นไหนอะ
เอ้า บ่แม่นสิแม่นอีหลีติ
มอด ตายละ หลานข่อยหมุนไปฮอดไสบุบาด
ไปหากันยากแท้
มอด ว้าย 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 มาหาข่อยแล้ว
โอ้ย เทบัตรทาราชมาผู้ให้คักเทบัตร
แม่ยาย เนี่ย บักมอดหลานเจ้าเนี่ย เนี่ย
ห่วย หลานข่อยตัวนี้แม่
เอ้ย จำหลานเจ้าของบ่ได้
โอ้ย จะให้แม่ใหญ่เอิ้นคักนี่ไว้ย จักไปอยู่ไสมา
ไปอยู่ทางนอกประตูนั่นแล้ว
เออ มันหลงกัน
เออ แนะนำ แนะนำ
สวัสดีครับ คุณแม่นกน้อย
เออ
โอ้ย ฮู้จักความ ผู้ใดสอน
หลานสอนแม่ใหญ่เลย
เจ้าสอนข่อย
โอ้ แม่ใหญ่สอนหลาน
เออ มันดีแล้วล่ะ ต่างคนต่างสอนกัน ต่างคนต่างฮู้
นั่นแล้ว หาลางมื้อนี่ข่อยอยู่ใต้ตีนมันพุ้นได้นี่
เออ
มันนักเลงปานนั้นติ
บ่ ให้มันเหยียบเองให้
อันนี้พ่อใหญ่ซาลี พ่อโฆษก
เออ
โอ้
สวัสดีเพิ่นลูก
สวัสดีครับ คุณพ่อโค
อ้าว โอ้ย เดี๋ยวบ่ฮู้จักหยังหั่นนี่ มันคือเว้าหวนแท้
โอ้ย
บ่ฮู้จักความหมายซะบ่ โคศกหรืองัวฉกหั่นแหม หวัดดีเพิ่น
งัวจังได๋ งัวจังได๋
ไม่หยังซั่น
คนนะ คนนะ
เออ
คนเหรอ นึกว่าแมว
แมวน่ะมันหน้ามนๆ
อย่านะ อย่าว่าฉันแมวนะ ฉันขวดหน้านะ
ห่วย
เอาว่าแมวก็สิเป็นแมว
นั่นแล้ว
ว่าอันใดเป็นอันนั้น
จักหน่อยก็เป็นหมา จักหน่อยก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์
ไปงูเลยอยู่บ่ได้ มิดซีดีบ่มาเลยว่ะ
อิ๊ว เป็นหยังล่ะ
ไปอาจารย์เลย บ่กลับคืนมาเลย
โอ้ย บ่มีเบรกซะแล้ว
หั่นแล้ว
โอ้ย เบรก
ไปตกฝั่งไหนบุ
พุ้นล่ะ ย่านฮอดเวียงจันทน์อยู่บัด
แต่ว่าหลานเจ้าออกมาทีแรกหั่นมันบ่ได้ร้องเอง มันเปิดเทปมาแม่นบ่
บ้าบ่ ไผตั๋ว ไผสิว่าจั่งใดกะซ่าง มันเปิด บ่ได้เปิดเทป มันร้องอีหลี
ข่อยบ่เชื่อ
เชื่อโลด
พี่น้องเชื่อไป บ่
บ่เชื่อ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเชื่อหั่น
ร้องใหม่
เออ ร้องใหม่
พิสูจน์ พิสูจน์
สิร้องเพลงหยังลูกหล่ะ
จดหมายจากแม่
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 คือเป็นตะม่วนแท้
เอาดนตรีบ่
เอาอยู่
เอาอยู่
เอานักดนตรีเสียงอีสาน เล่นเพลงจดหมายจากแม่ เล่นได้บ่เยอะ
นั่น ไผซื่อเยอะอยู่
ฮะ
ไผซื่อเยอะ
นั่นบักตีกลองนั่นดิ
เอ้า เจ้าคือฮู้จัก
โอ้โห จั่งใดมานำกันอยู่ บ่แม่นฮอดฮู้แต่ซื่อเด้ ฮอดซื่อฮอดลูกมันก็ฮู้จัก
อ๋อ ฮู้ฮอดซื่อลูก ลูกมันซื่อหยัง
The Boy Kick
ลูกมันซื่อบักคิก
เออ
มีลูกแล้วหมอนี่
มีแล้วนี่ หาเงินเลี้ยง